สมัยนี้นะครับการเล่นเกมเนี่ยมีฟีเจอร์อะไรเข้ามาช่วยมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งฮาร์ดแวร์หรือว่าฝั่งซอฟต์แวร์เองนะครับสมัยก่อนเล่นเกมไม่มีอะไรมากนะเมาส์ก็เหมือนกันทุกคนนะไม่ได้มีเมาส์พิเศษ gaming อะไรเดี๋ยวนี้เมาส์ gaming คีย์บอร์ด gaming หูฟัง gaming ไม่พอนะมีซอฟต์แวร์ต่างๆเข้ามาช่วยเช่น Equalizer Boost เสียงให้เราได้ยินแบบเสียงเท้าอะไรต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับจนกระทั่งแบบไม่กี่ปีหลังนี้นะครับมีเทคโนโลยีทางฝั่งการ์ดจอ แล้วก็อะไรต่างๆ ที่มันทำให้ Optimize กับเกมได้ดีขึ้นเข้ามาช่วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นเทคโนโลยี Anti-Lag ของ AMD นะครับหลักการทำงานคืออะไรนะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยปัญหาหลักๆของการ เล่น e-sport title แบบ competitive แบบแข่งขันจริงๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ input นะครับนั่นแปลว่าคุณกด เมาส์เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะแสดงภาพขึ้นมาบนหน้าจอนะครับซึ่งถ้า Input มัน lag มากๆนะครับก็แปลว่าการเล่นเกมและการคำนวณสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ 100%นะครับบางคนที่เล่นเกมที่เป็น Triple A title แบบว่าเสพเนื้อเรื่องอ่ะอาจจะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเพราะว่าถ้าเพี้ยนขึ้นมาแบบไม่กี่millisec คุณไม่รู้สึกแต่ว่าในระดับ e-sport ที่เขาแข่งกันแบบเงินเป็นล้านนะครับพวกนี้หรือว่าต่อให้เล่นกันตามบ้านคือถ้าคุณแบบเป็นเกมที่แบบ speed เร็วจริงๆครับ input lag นิดๆหน่อยๆนะครับมันรู้สึกกันแล้วนะครับอย่าง anti lag ของ AMD เนี่ยมันก็จะใช้หลักการนะครับลด input lag นะครับโดยที่ตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยมันก็จะคำนวณตัว input แล้วก็ไปสั่งการ optimize ให้มันส่งภาพออกมาในระยะที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดจนเล่นเกมแล้วรู้สึกดีขึ้น จะว่าอย่างไรก็ได้นะครับ ซึ่งทางฝั่ง NVIDIA ก็มีเช่นกันนะครับ อันนั้นจะเป็น NVIDIA Reflex นะครับ หลักการทำงานจะคล้ายๆกันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวก็ตามนะครับ ประเด็นมีอยู่ว่านะครับ Anti Lag ของ AMD เนี่ยก็มีการใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว RX 7000 Series การ์ดจอรุ่นใหม่เนี่ยมันจะได้ฟีเจอร์ Anti Lag Plus เข้ามานะครับ ซึ่ง Anti Lag Plus เนี่ยก็เป็นเหมือนตัวอัปเกรดนะครับ ใช้งานเป็นยังไงก็ไม่ได้เป็นยังไงนะครับ ถ้าคุณเล่นเกมทั่วไป แต่ว่ามีรายงานล่าสุดนะครับ ถ้าคุณเอาไปเล่นกับเกมบางเกมที่เป็น Competitive นะครับ อย่างเช่น Call of Duty Modern Warfare 2 นะครับ Call of Duty Warzone Apex Legends นะครับ ไอ้พวกเนี้ยฮะตัวเกมนะครับจะมีฟีเจอร์ anti cheat อยู่นะครับก็คือมันจะเป็นระบบป้องกันการโกง ถ้ามันคิดว่าเฮ้ยมีอะไรที่มันไป modify engine ของตัวเกม หรือว่าทำให้ระบบของตัวเกมเนี่ยแปลกๆไปมันก็จะเฮ้ยไม่ใช่ละเตะผู้เล่นออกจากเกมอะไรอย่างงี้นะครับทำให้ตัวเกม crash นั่นเองนะครับประเด็นอยู่ว่าไอ้ anti lag เนี่ยครับมันไป trigger มันไปทำให้ anti cheat มันคิดว่าผู้เล่นกำลังโกงอยู่ทำให้เกมพวกนี้ผู้เล่นเล่นไปเล่นมาโดนเตะออกนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับที่น่ากลัวเนี่ยก็คือของทาง Counter Strike 2 นะครับไอ้ Counter Strike 2 นี่เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับมาแทน CSGO นะครับและอันนี้มีประเด็นกับ Anti-Lag Plus แรงมากนะครับเพราะว่าถึงขั้นที่ตัวค่ายที่เป็น Counter Strike เองเนี่ยออกมาทวิตเตือนเลยนะครับว่าใครใช้ Anti-Lag และ Anti-Lag Plus อยู่นะครับปิดซะถ้าไม่ปิดคุณอาจจะโดนแบนได้ และตอนนี้มีหลายคนโดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกม Counter Strike 2 ที่เห็นตรงนี้นะครับหลักๆแล้วนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับก็เพราะว่า มันมีการไป modify engine ตัวเกมนะครับมันมีการไปยุ่งในส่วนที่ผู้พัฒนาเกมไม่อยากให้ยุ่งนะครับ เพื่อเป็นการช่วยลด input อะไรต่างๆเนี่ยเกมเขาก็เลยคิดว่าโกงแน่นอน ผู้ใช้โกงแน่นอนเลยแบน account มันซะเลย แล้วคำถามต่อมาอ้าวแล้วทำไม NVIDIA Reflex ไม่โดน NVIDIA Reflex มันก็ประมาณเดียวกันไม่ใช่ มันก็ช่วยลด input อะไรต่างๆ ไม่ใช่เหรอ เป็นเพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขารองรับด้วยตัวเกมนะครับ หมายความว่า NVIDIA ต้องคุยกับผู้พัฒนาเกมแล้วให้รองรับฟีเจอร์นี้นะครับ และมันจะใช้ได้สำหรับเกมที่รองรับเท่านั้น ไม่ได้สามารถใช้ได้ทุกเกมนะครับ NVIDIA Reflex เนี่ยฟีเจอร์เองเนี่ยมันจะทำตามเกม Engine ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเกม Engine มันก็จะไม่รู้สึกว่าเป็นอะไรแปลกๆ เป็นอะไรโกงๆ เพราะว่าเหมือนเขาคุยกับทาง NVIDIA มาแล้วรับรู้ทั้งสองฝั่งนะครับ ในขณะที่ AMD Anti-Lag Plus เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ในตัว driver นะครับ และการปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปดันเริ่มที่ driver ทำให้สามารถใช้เกมอะไรต่างๆ ได้หลากหลายมากกว่านะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับ เหมือนว่ายังไม่ได้คุยกับผู้พัฒนาเกมไง เกมมันก็เลยคิดว่าไอ้อันนี้ไม่ปกติแบนมันซะ หรือไม่ก็เตะมันซะนะครับ ไม่แปลกนะครับ เรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นได้ ก็ต้องลองดูกันนะครับ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยใช้เกมได้ไม่ได้หลากหลายสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาไง แต่ว่า AMD เนี่ยเขาใจดีนะครับ สามารถใช้ได้กว้างขวางมากกว่า ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างที่เห็นตรงนี้ครับ
ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าการที่คุณซื้อการ์ดจอมาสักตัวเนี่ย โดยเฉพาะไอ้ RX 7000 Series เนี่ยมันเป็นการ์ดจอรุ่นใหม่ใช่ไหมราคามันก็ไม่ได้ประหยัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ซื้อมาเราก็หวังจะเล่นเกม หวังว่าจะได้ใช้ฟีเจอร์ที่ AMD เขาโฆษณามาให้หมดให้คุ้มใช่ไหมก็ใช้ได้จริงนะครับ แต่พอมาโดนแบนแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เรากลัวนะว่าเฮ้ยเราจะเปิดฟีเจอร์นี้ดีไหมวะ เพราะว่าถ้าเราโดนแบนขึ้นมานี่มันอาจจะไม่มีใครช่วยเราได้ เพราะว่าระบบเองมันยังแยกไม่ได้เลย ว่าอันนี้มันคือการโกงจริง ๆ หรือว่ามันคือการใช้ฟีเจอร์ Anti-Lag Plus นะครับ ถ้ามันยังแยกไม่ได้ตรงนี้เขาก็คงไม่สามารถปลดแบนอะไรต่างๆได้นะครับ จนกระทั่งในอนาคตนะครับที่ AMD เองเนี่ยเขาได้ไปติดต่อกับไอ้พวกค่ายเกมทั้งหลาย และพยายามส่งประมาณว่าโค้ด source code อะไรต่างๆ ให้ค่ายเกมเขารู้นะว่าไอ้ถ้ามันเป็นแบบนี้ขึ้นมามันไม่ใช่โกงนะเว้ย มันคือ Anti-Lag Plus มันคือฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ driver ของเรา อะไรอย่างนี้ถึงตอนนั้นเขาก็อาจจะค่อยมาไล่ปลดแบนทีหลังก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะครับ ใครใช้อยู่และเล่นเกม Competitive eSport ที่ผมว่าไปเมื่อกี้ก็ไปปิดซะก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหานะครับ แต่เอาจริงผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะแก้ได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่รายงานส่วนใหญ่จะเป็น Anti-Lag Plus ของ RX 7000 Series และการ์ดรุ่นดังกล่าวมันก็ไม่ได้มีผู้ใช้เยอะอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยสินะ เราจึงไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย AMD จะสามารถแก้ปัญหานี้ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำในอนาคตนะครับ เพราะว่าการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นไปได้ 2 ทางนะครับ อย่างแรกนะครับ AMD เนี่ยก็ต้องหาวิธี วิธีทำให้ฟีเจอร์ดังกล่าวสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องไปยุ่งกับตัวเกม Engine นะครับ ส่วนวิธีหนึ่งนะครับก็คงต้องให้ผู้พัฒนาเกมทั้งหลายเนี่ยจัดการกับระบบ Anti-Cheat ของตัวเอง ให้มอง Anti-Lag Plus เป็นฟีเจอร์ไม่ใช่การโกงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ใช้งานของตัวการ์ดนะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้ใช้เยอะจริงๆเนี่ยเป็นตลาดหลักๆเลยทำให้เกมเนี่ยสูญเสียรายได้ถ้าไม่ support Anti-Lag Plus เนี่ยเราไม่ซื้อเกมนี้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยผู้พัฒนาเกมเขาจะแบบเฮ้ยเริ่มร้อนรนมาพยายามแก้ปัญหาก็ได้นะครับ แต่ว่าตราบใดที่คนใช้ Anti-Lag Plus ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ และการสื่อสารระหว่าง AMD กับผู้พัฒนาเกมไม่ได้ดีสักขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นไปได้ว่า Anti-Lag Plus จะไม่สามารถใช้ได้ในหลาย ๆ เกม และอาจจะไม่มีการแก้ไขปัญหานี้เลย ก็เป็นไปได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าใครเล่นเกมพวกนี้ในระดับ e-sport หรือว่าเล่นเกมออนไลน์ multiplayer competitive จริง ๆ เนี่ยครับ แนะนำให้ไปปิดซะนะครับ แต่ว่าก็ที่สำคัญกว่านั้นติดตามข่าวไปเรื่อย ๆ นะครับ ณ เวลาที่ผมพูดตอนนี้อาจจะมีการวิธีแก้ไขอะไรต่างๆ ออกมาแล้วก็เป็นไปได้อย่าลืมไปดูกันฮะ